สวัสดีครับ พบกับแจ็คนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลง LUT ในตัวกล้อง GH5 GH5s นะครับ ตัว LUT พวกนี้นะครับเป็นแค่ตัว LUT มอนิเตอร์นะครับ ที่จะใช้ควบคู่กับโปรไฟล์สีที่เป็นตัว Vlog L เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แบบว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นสีนั้นเลย เราจึงจำเป็นต้องใช้ LUT พวกนี้โหลดลงในตัวโปรแกรมที่ใช้ในการเกรดสีด้วยนะครับ เช่น Premiere นะครับ หรือ DaVinci Resolve พวกนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยมันก็จะมีตัว LUT มาให้เราแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะแค่อันเดียวนะครับ โดยที่เพื่อนๆกดเข้าที่เมนูนะครับ เป็นวิดีโอ M เนาะ มาที่ Vlog L View Assist นะครับ แล้วก็ไป On Monitor Display ซะนะครับ ซึ่งตัวกล้องเองเนี่ยมันจะมีตัว LUT หนึ่งนะครับ เรียกว่าตัว Vlog 709 มาให้เราอยู่แล้วนะครับ พอเรากดเข้าไปข้างในนะครับ มันจะมีให้เราเลือกอีก 4 อัน ไอตัว 4 อันเนี่ยครับ เราสามารถที่จะโหลดใส่ไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดเข้าตัวกล้องกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปที่หน้า Google นี่แหละครับ Google นี่หาได้ทุกอย่างนะครับ ก็พิมพ์ว่า VariCam นะครับ เจอแล้วครับ VariCam LT Download นะครับ คลิกเข้าไปอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ชื่อว่า VariCam LUT Library with Free Vlog Look นะครับ แล้วก็ Panasonic คลิกเข้าไปครับ นี่ครับ เขาก็จะมีตัวอย่างของตัว LUT ต่างๆที่เขาใช้งานนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนในเรื่องของการใช้งานเนาะ เนี่ยครับ สีที่เราใช้งานเนี่ยไอตัว Vlog มันจะเป็นสีซีดๆจืดๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราโหลด LUT เข้าไปเนี่ย มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็น LUT ตัว 709 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นขั้นตอนในเรื่องของการโหลด LUT นะครับ ที่จะใส่ในกล้องพวก VariCam ของPanasonic นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการโหลดใส่ตัวพวก LUT box นะครับ โอเค เจอแล้วครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวที่เขียนว่า .vlt ไอตัวนี้ครับ ไว้โหลดใส่ในตัวกล้องนะครับ ส่วน e-e แล้วก็ .q ตัวนี้ไว้โหลดใส่ตัวโปรแกรมนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปก็คือ DaVinci Resolve หรือ Premiere เนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวมอนิเตอร์ที่เป็น LUT box นะครับ Instruction ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำแนะนำ ถ้าเราจะคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะดาวน์โหลดทั้ง 2 ตัวนะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่ตัวหนึ่งใส่ในกล้อง อีกตัวหนึ่งใส่ในโปรแกรม มันจะได้ตรงกันนะครับ ผมดาวน์โหลดของตัวกล้องก่อน ผมปิดไปก่อนเนาะ เสร็จผมก็โหลดตัวนี้ด้วยเพื่อที่จะไปใช้ในตัวซอฟต์แวร์ของผมนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ เข้าสู่ขั้นตอนในเรื่องของ การโหลดใส่ตัวการ์ดนะครับ ทีนี้ เมื่อเราจะโหลดใส่ตัวการ์ดเนี่ย สังเกตไหมครับว่าชื่อที่มันให้มานะครับ ชื่อที่มันให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เห็นไหมฮะ กล้องเองเนี่ย Lumix GH5 GH5S เนี่ยมันจะจำกัดตัวอักษรอยู่ที่8ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง มัน4ตัวเนาะ ผมลองเอาใส่ 1 2 3 4 4 ตัว อ่ะ ลากใส่การ์ดเลย ใส่ด้านนอกได้เลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อให้มันอยู่ที่ 8 ตัวอักษรเนาะ ตัวนี้เหลือ 4 ตัวอักษรแล้วกันนะครับ เหลือ 5 แล้วกันเนาะ จะได้มีสัญลักษณ์มี N ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมก็ ใช้ตัวย่อของผมแล้วกันครับ C Crew ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่ผมจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีตัวอักษรเยอะหน่อยนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาใส่ตัวกล้องแล้วเนี่ย ให้ดูซิว่ามันจะเจอไหม ผมดาวน์โหลดไป 4 อันแล้วนะครับ ตัวนี้มีกี่ตัวอักษรนะ 2 4 6 8 9 10 11 นะครับ รวมขีดก็เป็น 12 ตัวอักษร โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการโหลด LUT เข้าในตัวกล้องนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็กดเข้าเมนูครับ ก็ไปที่หัวข้อ Video M นี่แหละนะครับ กลับมาเหมือนเดิม มาที่ Vlog L View Assist นะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ไอหัวข้อ Read LUT File เนี่ย มันจะขึ้นมาครับ ถ้ามันไม่มีไฟล์เนี่ย มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ อ๋อ มีอีกนิดนึงนะครับ เราต้องใส่การ์ดในสล็อตหนึ่งนะครับ ถึงจะอ่านไอตัว LUT ได้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปดูสิ เมื่อสักครู่เนี่ย ผมโหลดมา 4 ใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมเหลือตัวอักษรนะครับ ที่ไว้เยอะๆหน่อยนะครับ มันก็จะไม่เจอนะครับ ฉะนั้นก็อยู่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8 ตัวอักษรนะครับ มาแล้วก็เซตเลย save ใส่อันหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็ได้ LUT ไว้ใช้งานแล้วนะครับ กี่อันแล้วเนี่ย อันที่2อ๋อแป๊บนึงนะครับ ต้องไปรีบมันก่อน อันนี้ใส่อัน2ก็ complete แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไว้อันที่ 3 เรียบร้อย เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ LUT เพื่อที่จะนำไปใช้งานในเรื่องของการเกรดสีหรือเป็นมอนิเตอร์ไว้เวลาเราทำพวก light อะไรต่างๆ ให้สีสวยๆนะครับ หรือใครจะทำพวก LUT ใส่ในตัวกล้องนะครับสวยๆอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้าเราจะต่อออกตัวมอนิเตอร์แล้วให้แบบ LUT มันออกไปด้วยเนี่ย เราต้องมาเปิดตัวฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ ตัวที่ HDMI เนี่ยครับ เลือกนะครับ แล้วก็ LUT HDMI Display ให้ไป on นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ LUT นะครับ ควบคู่กับตัวโปรไฟล์สีที่เป็นตัว Vlog L ได้นะครับใน กล้อง GH5 GH5S นะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้ตัว GH5 แล้วก็ GH5S นะครับ สวัสดีครับผม